สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้จะเป็นวันแรกที่เพิร์ทลองคัดหุ้นมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังนะคะเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปทำการบ้านต่อค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ส่วนจะมีหุ้นตัวไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ตัวแรกนะคะ SO ค่ะ สังเกตว่าเขาเป็นขาขึ้นมานานอยู่แล้วนะคะ มีการขึ้นมาตรงนี้แล้วก็พักตัวลงมาค่ะ แต่ว่าลึกสักนิดนึงเนาะ สังเกตว่าไม่หลุดเส้น EMA 89 นะคะ จะยืนอยู่แถวนี้ แล้วก็ล่าสุดได้มีการทำขึ้นพักทะลุในคลื่นย่อยนะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่แถวนี้นะคะ ถือเป็นการพักโซนบนเนาะ แล้วก็ถ้าไม่หลุด 18.8 นะคะ ก็มีโอกาสลุ้นให้ไป test high เดิมที่ 24.1 ค่ะ คิดว่าพรุ่งนี้ก็มีโอกาสจะไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดู time frame ย่อยนะคะ สังเกตว่า volume ของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้น้อยนะ เยอะพอสมควร เยอะพอๆกับแท่ง Big Boy แท่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราลองดู time frame ที่ย่อยกว่านั้น สมมุติว่า 60 นาที นี่มีการแบบขึ้นไปทะลุ 20 บาทขึ้นไปแล้วนะ แต่ว่ามาโดนกดตอนช่วงบ่ายนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ตัวต่อมาค่ะ HL ตัวนี้เพิ่งเป็น IPO ไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เดือน 12 ปี 2021 เนาะ ก็เรียกว่าเปิดสวยนะ คือวันแรกอ่ะอาจจะทิ้งลงมาทำโลสุดเลย แต่หลังจากนั้นคือเขาเป็นขาขึ้นตลอดเลยนะ แล้วก็ล่าสุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือไปทำไฮสูงสุดที่ 24.40 นะคะ ใครที่สนใจตัวนี้ก็อยากให้รอเขาพักตัวสักนิดนึงเนาะ เดี๋ยวลืมเขียนชื่อ HL อาจจะรอพักลงมา ลองมองเป็นแนวรับโซนนี้ก็ได้ค่ะ 22.5 นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแนวแก็บพอดีด้วย ถึงแม้จะมีการทิ้งไส้ลงมาปิดนิดนึง เป็นแนวแก็บแล้วก็แนวต้านเก่านะคะ ซึ่งถ้ามีการพักตัวแล้วไม่หลุดโซนนี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเขาพักตัวลงมาลึกกว่านั้นเราก็อาจจะต้องลงมามองกรอบล่างอีกทีหนึ่งบริเวณนี้นะคะ 18.6 ตัวต่อมาค่ะ วิภา อันนี้เขามีข่าวด้วยแหละ เรื่องการตั้งโรงพยาบาลใหม่ใช่ไหมคะ คือเหมือนตัวอื่นจะวิ่งไปก่อนแล้ว แต่ว่าวิภาเนี่ยเพิ่งมาเมื่อวันศุกร์ แล้วก็ volume แรงมากๆ ดูตรงนี้ สูงสุดเลย สองคลื่นก็คือทำเอ็นยกหางบริเวณนี้นะคะ แต่ว่าคืออันเนี้ยเขาพุ่งแรงไปเลยในช็อตเดียวไง แล้วก็เกือบจะไป test high เดิมที่ 2.74 นะคะ ตัวนี้อาจจะมีโอกาสให้ day trade ได้ค่ะ เพราะว่า volume ก็เข้านะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเขาเปิดกระโดดข้ามแนวต้านไปนะคะที่ 2.74 เรามอง high เดิมตรงนี้นะ ก็เป็นโอกาสในการเข้า day trade ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเขาพักตัวลงมาเราก็อาจจะต้องมามองตรงhigh low ตรงนี้ค่ะ ที่ประมาณ 2.52 นะคะ ตัวต่อมานะคะ JMart ค่ะ หลังจากที่เขาเคยไปทำ high 59.75 นะคะ เกือบ 60 บาท เมื่อช่วงเดือน 1 ที่ผ่านมาเนาะ แล้วก็มีการพักตัวลงมานะคะตึ๊บแต่ว่าไม่หลุดโซนนี้ ซึ่งประมาณ 48 บาท ก็ถือว่าโซนนี้เป็นแนวรับที่แข็งเลยนะคะ แล้วก็จริงๆมีขึ้นพักทะลุขึ้นย่อยตรงนี้ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นทิ้งตัวลงมาค่ะ เจอโซน 48 บาทก็เลยเด้งกลับขึ้นไปนะคะ ตอนนี้ก็มองเป็นขึ้นพักทะลุในคลื่นย่อยได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าใครวางแผนการเล่นช่วงนี้ก็สามารถวางแนวรับไว้โซนประมาณ 52 บาทได้ค่ะ ลุ้น test high ตรงนี้ก่อน 56.5 นะคะ แล้วก็ถ้าผ่านโซนนี้ไปได้ก็น่าจะสามารถขึ้นไป test high เดิมที่ 59.75 หรือมีโอกาสที่จะ new high ได้ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะหุ้น XO ค่ะ โดยภาพรวมก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แต่ว่าหลังจากที่เคยขึ้นแรงๆเนาะ ตรงแป๊บนึงซูมใหม่ ช่วงนี้นะ แล้วก็ขึ้นไปทำ high ที่ 26.75 ค่ะ หลังจากนั้นทิ้งตัวลงมาแรงพอสมควร ซูมไม่เคยได้ดังใจเลยแป๊บนึง บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ปัจจุบัน นี่ อยากให้สังเกตตรงโลที่ 16 บาทตรงนี้นะคะ ตอนนี้มีการทำขึ้นพักทะลุในคลื่นย่อย คือบริเวณนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะกลับตัวขึ้นไป test high เดิมนะคะ แล้วก็เส้นสีแดงตรงนี้คือเส้น 233 นะ มันก็อาจจะมองเป็นแนวต้านได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาสามารถยืนได้บริเวณโซน 18 บาท ก็มีโอกาสที่จะทะลุแล้วก็ ไปต่อนะคะ test high ต่อไปที่ประมาณช่วงนี้นะ 19.5 นะคะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่ายังอยู่ในโซนล่างอยู่นะคะ ถ้าวางแผนการเล่นโซนนี้ก็ วาง stop loss ไว้ที่ low นี้ได้เลยค่ะ 16 บาทนะคะ ก่อนจบเดี๋ยวพาแอบดูตรงนี้นิดนึง มุมซ้ายเนี่ยค่ะ เป็น time frame month เนาะ สังเกตว่า กำลังพักตัวอยู่ในโซนล่างเลยนะคะ น่าสนใจมากๆค่ะ เอาละค่ะ ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับ 5 ตัวที่เพิร์ทเลือกมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ ย้ำอีกทีว่าเพิร์ทไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นแต่อย่างใดนะคะ เป็นแค่แนวทางในการนำไปทำการบ้านต่อเฉยๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ของเรานะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานค่ะ เพิร์ทลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย